ไหนมีใครรู้ไหมคะ เด็กดีต้องมีหน้าที่ยังไงบ้าง
เด็กที่น่าจะไปหาจิตแพทย์เยอะคือเด็กที่อยู่ในกรอบอยู่ในครรลอง อยู่ในความคาดหวัง แล้วมาอย่างนี้ตั้งแต่อนุบาล นั่งทำแบบฝึกหัดอย่างเดียว ทำไปเรื่อยๆ สอบไปเรื่อยๆ ทำแล้วสอบ จดแล้วท่อง ท่องแล้วจำ จำแล้วสอบ สอบแล้วลืม วนอยู่อย่างนี้สิบปี จนกระทั่งเวลานี้เราก็เจอว่าเด็กแบบนี้ เด็กที่อยู่ในครรลอง อยู่ในกรอบ ล้วนแต่เป็นโรคซึมเศร้า ต้องการไปหาจิตแพทย์ เรื่องใหญ่คือพ่อแม่อยากแข่งขัน ลูกเป็นหน้าตาของเรา การศึกษาเราแย่มาก ตกต่ำอย่างที่สุดนะคะ ไม่ได้ตอบโจทย์การพัฒนาคนเพื่อจะอยู่ในโลกข้างหน้า จนกระทั่งว่าภาครัฐก็ไม่เคยสนใจ คุณต้องเข้าใจว่าคุณมาบริหารประเทศไม่ได้มาบริหารแค่ทรัพยากร คุณบริหารคนด้วย ใช่ไหมคุณมีหน้าที่ สร้างพื้นที่ที่ให้คนประเทศนี้เนี่ยเติบโต เพื่อที่จะไปรับภารกิจสังคมข้างหน้าต่อไป คือจริงๆเนี่ยรู้จักคุณหมอครั้งแรกสุดเนี่ยก็จากจดหมายนะคะ <laughs> คุณหมอเขียนจดหมายมาพร้อมส่งต้นฉบับมาให้พิจารณา ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าจิตแพทย์คงอยากจะทำความเข้าใจ กับพ่อแม่เรื่องการเลี้ยงลูก โดยใช้ การ์ตูนมาเป็นตัวช่วย แล้วก็พูดถึงเรื่องทางจิตวิทยาของของเด็ก มาเข้มข้นมากตอนทำเรื่อง อี เอฟ ด้วยกัน พอพี่มารู้จัก อี เอฟ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองซาโตริเฮ้ย ไอ้ที่เราทำรักลูกมาตั้งตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยนะคะ ที่จริงนะจับเรื่องนี้เรื่องเดียว ทำเรื่องนี้ให้ดีเรื่องเดียวเนี่ยมันน่าจะเป็นทางออก มันควรจะเป็นเป็นประเด็นใจกลางของการเลี้ยงลูก การสร้างมนุษย์ของเรา ผ่านไปสักประมาณปีหนึ่ง คุณหมอก็กลับมาแล้วก็พูดคุยว่า คุณหมอเสนอ สิ่งที่เรียกว่าบันไดเจ็ดขั้น อี เอฟ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง แต่ต้องเห็นขั้นของบันไดที่มันมาตั้งแต่เรื่องของ เซลฟ์พัฒนาการทางจิตใจความเป็นตัวตนของของมนุษย์คนหนึ่งนั้นคุณหมอทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน อยู่ในสเฟียร์เดียวกันที่ชัดเจนมากเลย อี เอฟ เนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานของเส้นใยประสาทที่เรื่องสำคัญคือว่าเมื่อมันถูกบอกซ้ำๆถูกทำซ้ำๆเส้นใยประสาทนี่มันจะไวริ่ง มันจะฝังตัวเหมือนฝังชิป เช่นสมมติว่าเราแม่สอนให้เราเป็นคนทำอะไรแล้วรู้จักเก็บนะครั้งแรกสมองเรามันไม่ชินตอนเราสองสามขวบนะเราเล่นของเล่นเราก็ทิ้งแม่บอกเก็บลูกมาแม่มาช่วยเก็บสมองเรามันก็จะเริ่มเรียนรู้เรื่องการเก็บแล้วมันก็จะจำได้ว่าเล่นแล้วเก็บนี่คือการ วางโครงสร้างของสมอง อันนี้คือเรื่องสำคัญนั่นกระบวนการสอนของเราในตอนที่เราพูดถึงหกขวบนี่แหละก็จะเป็นตอนที่จะสอนให้เขาใช้ส่วนคิดการฝึกอย่างเงี้ยห้าหกเรื่องแค่นี้เด็กก็จะเกิด อี เอฟ แล้วเขาจะเป็นคนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นไม่กลัวอะไรเงี้ยไม่กลัวความลำบาก การที่เราจะลงทุนเรื่องนี้ในสังคมไทยมันคือทางลัดที่เป็นทางรอด ถ้าไม่ทำทางลัดอันนี้นะคะตะบี้ตะบันไปหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเนี่ยไม่มีทางอะเราจะงมเข็มอยู่นั่นน่ะคุณหมอจะ ย้ำเรื่องหนึ่งมากๆก็คือว่าเราต้องทำงานในระดับท้องถิ่น คือพูดง่ายต้องไม่ไปฝังกับกระทรวงว่าคนท้องถิ่นเขารักลูกรักหลานเขานะอย่างตอนนี้เชียงรายเนี่ยราชภัฏเชียงรายกับอำเภออีกเก้าอำเภอที่กำลังสมาทาน อี เอฟ เต็มๆทำงานด้วยกัน แล้วเราไม่ต้องสนใจว่าหน่วยเหนือจะพูดอะไรอ่ะไม่สนใจอ่ะแต่สาธารณสุขที่นั่น ครูที่นั่น ผู้นำชุมชนที่นั่น จะช่วยกันทำเรื่อง อี เอฟ เพราะเขาจะเอาลูกหลานเขารอด อี เอฟ เนี่ยคือเรื่องของ freedom freedom of school freedom of teachers แล้วก็ freedom of students การทำ อี เอฟ เนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในกระบวนและเอาจริงเอาจังกับมัน เราจะพบว่ามันเกลา มันขัดเกลาตัวเรา พร้อมๆไปกับที่เราขัดเกลาลูก ทุกคนพูดอย่างนี้เลย เราคิดว่าเราจะไปสร้าง อี เอฟ ให้เด็กอะแต่เข้าจริงอะเราเป็นคนที่ได้ก่อนใจเย็นขึ้น คิดก่อนพูดอะ อี เอฟ มันบอกเราว่า คิดก่อนพูด คิดก่อนทำใช่ไหมคะยืดหยุ่นหน่อย อยู่ให้ง่ายๆ ปรับตัวให้ดีๆ อะไรทำนองนี้นะคะทำอะไรทำให้สำเร็จ ประเมินตัวเองสม่ำเสมออะไรพวกนี้คือหลักมันก็มีอยู่ไม่กี่ข้อ ในที่สุดเขารู้สึกเขาทำได้ แล้วมันก็เลยถึงไปเปลี่ยนเด็ก เด็กไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราไปพร่ำสอนเขาอย่างเดียวนะคะ หรือไปจัดกิจกรรม Active Learning ให้เขาอย่างเดียวไม่ใช่ เขาดูครูดูพ่อแม่ตลอดเวลา เด็กเป็นอย่างที่เราเป็นมากกว่าเป็นอย่างที่เราสอน ก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้แวดวงของการพัฒนาเด็กเนี่ยมันจบแค่เรื่องความความสุขความรัก ความเมตตากรุณา ความปรารถนาดีต่อเด็กมันมันมักจะจบแถวๆนี้สถานการณ์ประเทศไทยที่มีลักษณะอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะมันทำให้ความชัดเจนมันมากขึ้นนะคะว่าเด็กโตอย่างนั้นไม่ได้หรอก เด็กโตอย่างที่เราหวังไม่ได้หรอก ถ้าสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองเรามันไม่เปลี่ยนไม่ไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ใช้คำนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ การที่คุณหมอประเสริฐออกมาทำเรื่องแบบนี้ มันสะท้อนนะคะว่าหนึ่งก็มันก็ได้ช่วยชีวิตผู้คนนะคะ แน่นอนหนึ่งชีวิตก็มีความหมาย แต่แค่นี้มันไม่พอ มันไม่ใช่แค่เด็ก สองพัน สองหมื่น คนที่ผ่านมือหมอ แต่มัน เป็นล้านล้านคน เด็กเป็นเด็กไทยนะคะ เป็นล้านล้านคนที่อยู่ในอาการแบบนี้ ถ้าไม่แก้ที่ระบบแล้วมันจะไปแก้ที่ไหนนะ อย่างที่พูดตลอดทางของการเลี้ยงเด็กเนี่ย สังคมต้องดูแลนะ It takes a village to raise a child มันไม่ใช่แค่ village it takes a country to raise a child ทุกกระบวนของการเลี้ยงเด็กเนี่ยแน่นอนสังคมต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทุกครั้งที่พูดเรื่องเรื่องใหญ่ มันต้องเห็นมนุษย์ตัวเล็กๆเชื่อมต่อ หรือทุกครั้งที่พูดเรื่องมนุษย์ตัวเล็กๆ มันต้องเห็นว่ามันไปถึงโครงสร้างได้ เรื่องการการหัวข้อนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่ที่น่าสนใจมากนะคะโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าดีนะคะดีที่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ต้องขอบคุณเลยแหละตอนแรกก็งงว่าคุณหมอมามามาไม้ไหนรอบนี้นะคะแต่พอคิดจริงๆจังๆดูหัวข้อจริงจังแล้วเอออันเนี้ยถูกต้องต่อไปโลกต้องคิดอย่างนี้เอาคน เป็น center แล้วก็เชื่อมต่อกับทุกเรื่อง